สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้คุณครูตูนนะครับมีกิจกรรมดีๆในคาบวิชาดนตรีมาให้นักเรียนลองเล่นลองทำกันนะครับอ่ะอันดับแรกนะครับเราไปดูอุปกรณ์กันเลยครับหนึ่งขวดแก้วนะครับสองเหยือกใส่น้ำนะครับเตรียมน้ำมาด้วยก็ดีนะสามนะครับ ตะเกียบอันนี้ครูเอาเป็นตะเกียบเป็นตะอ่าเป็นตะเกียบโลหะนะครับเพราะว่าถ้าไม่เป็นโลหะมันจะเคาะไม่มีเสียงนะอ่าเห็นไหมครับอ่าโอเคสี่นะครับสีผสมอาหารนี่คุณเลือกเป็นสีแดงนะครับจริงๆจะสีอะไรก็ได้นะครับโอเคครับมาถึงขั้นตอนวิธีการทำแล้วนะครับว่าเราจะทำยังไงให้ไอ้ขวดพวกนี้ จะมีเสียงขึ้นมานะครับอ่ามาดูก่อนเลยอันดับแรกนะครับสีผสมอาหารนะครับใส่ลงไปนะครับเพื่อจะทำให้เกิดสีสันสวยงามนะครับพอเราใส่ไปแล้วปุ๊บนะครับเราจะใส่น้ำไปในขวดทีละขวดนะครับ โดยที่น้ำแต่ละขวดปริมาณจะแตกต่างกันนะครับเพื่อให้ระดับเสียงมันต่างกันถ้าเราใส่น้ำเท่ากันหมดตียังไงก็เป็นเสียงเดียวกันนะครับตอนนี้ห้าขวดนะครับห้าใบเสียงเหมือนกันหมดเลยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวครูจะเริ่มใส่น้ำไปทีละขวดแล้วนะครับเดี๋ยวเราขั้นตอนแรกเราใส่สีผสมอาหารไปก่อนนะครับ ครูใส่น้ำเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปจะถึงขั้นตอนที่เราจะต้องมาเช็คเสียงกันนะครับอ่ะ ขวดที่ใส่น้ำเยอะสุดนะครับจะเป็นเสียงโดเรมีฟาซอนห้าเสียงอ่ะลองเช็คเสียงโดก่อน อ่าโอเคเรียบร้อยเสียงเร โอเคมี ฟา ซอน อ่าโอเคโดเรมี อ่าครบห้าขวดแล้วนะครับอ่ะอ่าครับมีทริคเล็กน้อยนะครับในการเทียบเสียงแต่ละขวดนะครับว่าเสียงเนี่ยโดเนี่ยเวลาเด็กๆไปทำที่บ้านเนี่ยเสียงมันจะเหมือนกับโดของครูหรือเปล่านะครับวิธีการเทียบเสียงก็คืออ่าฟังเสียงอันนี้ แล้วก็เคาะกับเสียงตัวเองที่บ้านนะครับโอเคนะครับเร มี ตอนนี้เราก็ได้เสียงที่ถูกต้องแล้วนะครับโดเรมีฟาซอนห้าเสียงนะครับต่อไปเรามาเล่นเป็นเพลงกันเลยดีกว่าไปเลย โอเค เพลงที่สองนะครับ เพลงที่สองนะครับ วันนี้นะครับเด็กๆได้ความรู้เกี่ยวกับโน้ตดนตรีนะครับโดเรมีฟาซอนนะครับถ้าว่างๆนะครับเด็กๆก็ลองหัดทำดูนะครับทำตามที่ครูทำนี่แหละนะครับถ้ามันยากเกินไปก็ให้คุณพ่อคุณแม่มาช่วยนะครับเป็นการสานสัมพันธ์ในครอบครัวนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับครูขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ